ผู้หญิงคนนี้เกิดมา เธอไม่สามารถกินอาหารทางปากได้ เทียเมแมคคาที่หญิงวัย ยี่สิบหก ปี จากเมืองแฮมเชียร์ประเทศอังกฤษ เธอเกิดก่อนกำหนดถึง สิบสอง สัปดาห์ พร้อมกับภาวะหลอดอาหารมันไม่เชื่อมกับกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นภาวะที่หายากมาก ทำให้เธอไม่สามารถกินอาหารทางปากได้ แพทย์ได้ผ่าตัดเพื่อปรับสภาพอวัยวะภายในให้กับเทีย โดยเอากระเพาะอาหารมาไว้ที่ช่องอก ให้สามารถกินอาหารได้เมื่อตอนอายุ สี่ เดือน แต่หลังจากนั้นพอเทียโตขึ้น เธอก็ได้ปฏิเสธการกินอาหารทางปากทุกอย่าง เธอต้องให้อาหารเหลวทางสายยางเวลานอนเท่านั้น จนเธออายุ เจ็ด ขวบ แม่ได้พาเธอไปรักษา จนสามารถดื่มน้ำได้ทางปาก และพออายุ สิบ ขวบ เทียก็เพิ่งจะเริ่มมากินอาหารเหลวทางปาก อย่างเช่นโยเกิร์ต ซุป หรือไอศครีม แล้วจากนั้นเธอก็ได้พัฒนาขึ้นมากินอาหารเหมือนคนปกติทั่วไป แต่เมื่อตอนเทียอายุ ยี่สิบหก ปี มันได้เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าขึ้น เมื่อแม่ไปพบว่าเทียนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง ทีแรกเขาคิดว่าเป็นการคอตะกอ แต่เมื่อผลชันสูตรออกมาแล้วพบว่ามันมีเศษอาหารอยู่ในกระเพาะของเทีย ซึ่งผู้พิพากษาเขาสรุปว่าสาเหตุการเสียชีวิตของเทียคือภาวะสำลัก โดยเทียมีภาวะทางการแพทย์ในอดีตที่มีความเสี่ยงต่อการสำลักอยู่แล้ว เป็นผลมาจากการที่เธอถูกผ่าตัดตอนอายุ สี่ เดือน